สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนกพงศกร นกพงศกรแสนปากดีเป็นหมอลำที่อดิวชอบมากเลยนะ นอกจากในเรื่องราวของทัศนคติเขาแล้วเนี่ย ก็ยังมีในเรื่องของความสำเร็จ ซึ่งให้เราได้เห็นเป็นประปรายนะครับ ความสำเร็จในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของบ้าน บ้านหลังใหญ่โตนะ ความเหนื่อยความอดทนของลูก แรงกายแรงใจแรงสมองของลูกที่ลูกได้ลงมือทำทุกหยาดเหงื่อทุกหยาดน้ำตาของลูก มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ปะปนกันไป ทุกๆความขยันของลูกที่ลูกได้ลงมือทำทุกอย่างมารวมอยู่กันอยู่ที่บ้านหลังนี้ นี่คือคำกล่าวของนกพงศกรนะครับ แล้วก็เจ้าตัวยังกล่าวต่ออีกนะครับว่า ได้ซึ่งความอดทนอดกลั้นของผมโอ้ยบรรยายไปแล้วน้ำตาจะไหลนะฮะ ผมเชื่อว่าความขยันและความอดทนไม่เคยโกงใคร จากเด็กบ้านนอกลูกชาวนาจนๆคนหนึ่งพ่อกับแม่หาเช้ากินค่ำเลี้ยงผมมาด้วยความลำบาก เติบโตมากับความฝันพูดกับตัวเองมาเสมอฝันให้ไกลไปให้ถึงนะแอดิวจะบอกเลยว่าคนที่คิดแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีแรงผลักดันในตัวเองสูงมากนะ คนที่ค่อนข้างยากจนในอดีต แต่ปัจจุบันร่ำรวยได้เนี่ยเกิดจากเปลี่ยนแรงกดดันให้เป็นแรงผลักดัน ถูกกดดันจากคนรอบข้างว่าโดนดูถูกว่าจุดๆๆสารพัดสารเพนะว่าไม่เก่งบ้าง จะมีปัญญาทำได้เหรออายุขนาดนี้ทำอะไรเป็นบ้างนกพงศกรก็ค่อยๆไต่เต้าไปค่อยๆ จากแดนเซอร์ ค่อยๆ พัฒนาตัวเองมา จนเป็นหัวหน้าวงหมอลำเสียงวิหก โอ้โห เก่งมากๆเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ต้องปรบมือให้เลยนะฮะ บ้านหลังนี้หากมันจะได้มาจริงๆ มันเกิดจากความฝันของผม มันเกินความฝันของผมมากๆประทานโทษครับ มันเกินความฝันของผมมากๆแล้วครับ บ้านบวก built-in นะฮะ ก็คือ built-in นะครับ บวกซุ้มหน้าบ้าน บวกกำแพง แล้วก็ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ต้องออกมาคือ perfect แล้วก็สวยงามที่สุดตามที่ผมฝันไว้ คือไอ้ดิวเชื่อว่าทุกคนมีความฝันเนาะ ฝันว่าอยากจะได้บ้านดีๆสักหลังหนึ่งฝันอยากจะมีบ้านสวน ฝันอยากจะมีบ้านที่เป็นปราสาทในสมัยตอนเด็กๆเนาะ มีแบบเป็นเหมือนเจ้าชายที่อยู่ในปราสาทที่สวยหรู สมัยก่อนก็จะมีอะไรอะบ้านทรายทองนะครับ ทุกคนก็อยากจะมีบ้านทรายทองเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะ สุดท้ายแล้วนกพงศกรก็ทำได้นะครับ ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ต้องออกมาสวยงามที่สุดตามที่ผมฝัน ผมตั้งงบไว้ที่ 40 ล้าน ทำไปเรื่อยๆ ไม่รีบ เอาไว้ต้อนรับแขกเจ้าภาพแฟนคลับ FC ที่น่ารักของผม ผมขอเป็นกำลังใจให้นักล่าฝันทุกคนนะครับ คนเราเกิดมาย่อมมีความฝัน แต่ต้องมีความอดทน ขยันหมั่นเพียร อย่ายอมแพ้กับความฝันตัวเองนะครับ ฮึบ ขายแจ่วบองสร้างคฤหาสน์ก่อนบ่าย <laughs> ก่อนบ่ายหรือก่อนบาน ก่อนบานตะไทยใช่ไหม <laughs> นะก็คือนกพงศกรเนี่ยก็เป็นคนขยันนะแจ่วบองเนี่ยไปอุดหนุนได้เลยครับ คนอีสานทำรับรองแซ่บแน่นอนฮะ อีสานแท้ต้องแจ่วบองนกพงศกรครับ อุดหนุนได้เลยฮะ อย่างแอดดิวเคยบอกนะครับ ก็จะมีศิลปินที่ออกมาขายของเนาะ มีนกพงศกรขายแจ่วบอง แล้วก็มีทางแพรวพราวซันขายอะไรอะปลาร้าทอดอย่างเงี้ย อุดหนุนเถอะครับ ของเขาดีจริงๆนะ ของเขาดีจริงๆ ของเขาแซ่บ ของเขาทำถึง ของเขาดี เพราะว่าคนอีสานทำสุดนะ ต้องบอกเลย อาหารอีสานนี่คืออาหารที่แซ่บ แล้วกินข้าวได้เยอะมากๆนะ อร่อย พูดแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> อยากกินแจ่วบอง เดี๋ยวต้องไปสั่งอีกแล้วนะฮะ อ่ะ วันจันทร์ที่ 17 มีนาคม จำไว้นะครับ วันจันทร์ที่ 17 มีนาคม พศ 2568 เวลา 9 นาฬิกา พิธียกเสาเอกเสาโทบ้านใหญ่หมอลำเสียงวิหก เวลา 9 นาฬิกานะครับ จะต้องมีไลฟ์สดแน่นอน เราจะไม่พลาดนะ <laughs> เราจะไม่พลาดนะครับ นกพงศกรหรือบ้านแสนปากดีของพ่อไทยแม่หอย นางยกเครดิตให้กับพ่อไทยแม่หอยเลยนะ โอ้โห ลูกกตัญญูสุดๆเลยอะนกพงศกรก็ขอกราบขอบพระคุณครอบครัวเสียงวิหกทุกท่าน ท่านเจ้าภาพผู้มีพระคุณทุกท่านนางให้เกียรติเจ้าภาพ แล้วก็ให้เกียรติแฟนคลับ แฟนคลับที่มีให้มาตั้งแต่ต้นนะครับ จนถึงทุกวันนี้พลังเขาเรียกพลังของแฟนคลับ พ่อแม่พี่น้องมหาชนทุกท่านที่รักเมตตาสนับสนุนและ support นกด้วยความอบอุ่นเสมอมา หากไม่มีพวกท่านนกคงไม่มีวันนี้กราบเรียนเชิญทุกคนนะครับ โอ้โห นี่คือความภาคภูมิใจและความสำเร็จให้ดูแบบบ้านกันไปปังๆก่อนนะฮะ เดี๋ยววันที่ 9 นะครับ พิธียกเสาเอกเสาโทเดี๋ยวไลฟ์สดแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเราต้องเห็นความปังความสุดติ่งกระดิ่งแมวนะ บอกเลยว่าสุดยอด จนบอสโจโยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพชรบ้านแพงก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าสุดยอดน้อง สุดยอดเอาไปเลยเต็ม10สุดยอดนกพงศกรทุกๆช่วงเวลาชีวิตของบักลาเนี่ยบรรดาแม่ๆเขาก็มั่นใจว่าแม่เห็นมาตลอดคำเดียวที่แม่ๆเนี่ยอยากจะบอกคือบักลาแม่เก่งคัก ที่เห็นอยู่เนี่ยคือความภูมิใจมันคือความ proud ครับ คือความภาคภูมิใจของผู้ชายที่ชื่อนกพงศกรแอดดิวอ่านข่าวนกนะ รู้สึกภูมิใจมากๆเลยกับผู้ชายคนนี้มากนะ แล้วก็นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนะครับ นิสัยด้วยหน้าตาด้วยนะ แต่งเป็นผู้หญิงก็สวย แต่งเป็นผู้ชาย นะครับเขาแต่งเป็นผู้ชายเขาแต่งแบบแต่งตัวให้ดู smart อะใส่สูทใส่เนคไทนกพงศกรหล่อมากครับแล้วนี่คือหน้าเริ่มเข้ารูปแล้วไม่ใช่เริ่มเข้ารูปครับเข้ารูปแล้วหน้าเรียวเล็กดูดีมากเลยตัวจริงนะครับเขาบอกว่า บรรดาแม่ยกกันเนาะแต่ที่พ่อไทยแม่หอยต้องการที่สุดคือเห็นลูกมีความสุขความแข็งแรงถึง เมื่อที่พ่อแม่เฒ่ามีลูกๆคอยดูแลนะครับ ความพอใจความต้องการของพ่อแม่เนาะเขาก็อยากเห็นลูกๆสำเร็จมากกว่า การที่ลูกมีบ้านหลังใหญ่โตเนาะเขาไม่ต้องการเขาต้องการแค่ลูกกินอิ่มนอนหลับมีความสุขกับชีวิตแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนี่คือสิ่งที่ พ่อไทยแม่หอยต้องการนะพ่อไทยแม่หอยเขาก็เป็นชาวนาชาวไร่เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแหละครับยากจนมาก่อน พอเขาสำเร็จนะครับสำเร็จจากลูกเขาลูกเขาสำเร็จนกพงศกรเนี่ยเขาก็ไม่ลืมพระคุณพ่อแม่เขาบอกว่าผู้ใดที่ไม่ลืมพระคุณพ่อแม่ทำให้พ่อแม่เนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยดูเอาครับ สังเกตได้จากนกพงศกรคุณดูเอาละกันนะผู้ชายคนหนึ่งที่แอดดิวเนี่ยทำสื่อติดตามมาโดยตลอดเลย บอกเลยว่ายากที่จะให้ลืมผู้ชายคนนี้นะยาก ยังไงเราก็ไม่ล้มล้างที่จะ ไม่พูดถึงผู้ชายคนนี้ยากครับบอกเลย ยากต้องมีเรื่องให้พูดตลอดนะแอดดิวจะพร้อมจะ support ตลอดผู้ชายคนนี้บอกเลยว่าดีมากๆยินดีกับความสำเร็จนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ร่ำรวยเงินทองไปตลอดยังคิดถึงนกอยู่นะครับจากคุณต้อมนะครับแล้วก็สาวดอกเหมยหมอลำซิ่งบอกสุดยอดคือพูดสองคำสั้นๆอะเฮ้ยสุดยอดว่ะ จุกนะครับสุดยอดว่ะ มัน อยู่ที่ใจอะคือไม่ต้องพูดเยอะอะประมาณว่าเฮ้ยสุดยอดว่ะอย่างเงี้ย ฟังแล้วมันตื้นตันใจใช่ไหมฮะ เนาะ ดีนะครับยินดีกับทุกความสำเร็จนะครับขอให้ชีวิตหน้าที่การงานของนกพงศกรเนี่ย งานแล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป รวยขึ้นนะครับรวยเงินรวยทองรวยความสุขตลอดไปรวยรอยยิ้ม แล้วก็ทางแม่อ้อยออสเตรเลียบิวสตาร์นะครับก็เข้ามาชื่นชมยินดีกับหนูที่ทุกอย่างทำเพื่อครอบครัวไม่ได้โกงใคร ขอให้หนูได้ทุกอย่างอย่างที่หนูตั้งใจทำให้สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับนะเก่งมากๆครับบอสชื่นชมความสำเร็จของบอสเลยห้องนอนบิวอยู่ตรงไหนครับพี่อาช่างแต่งหน้าก็เข้ามานะ <laughs> ทุกความสำเร็จก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากที่สุดเก่งคัก เก่งมากๆเก่งคักสูที่สุดของที่สุดบ่ได้โกงไผมากันแล้วกันล่ะ ฟาดแรงมากนะครับจริงๆมันมี หลายวงการนะที่ได้เงินมาด้วยความไม่สุจริตชนนะครับ ด้วยความไม่ซื่อตรงนะครับ จากการโกงเข้ามาบ้างก็มีนะฮะ แล้วก็ได้มาจากเรียกว่าอะไรอ่ะแบรนด์ที่ไม่เคยได้ยินก็มีเหมือนกัน แต่พอได้ยินสรรพคุณของหมอลำที่ทำเพื่อครอบครัวแล้วก็รวยโดยไม่รู้ตัว คือทำทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันนะครับ เห็นออกงานทุกๆวันทุกๆวันพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับ ช่วยกันสร้างช่วยกันส่งเสริม แล้วก็ทีมงานพากันร่ำรวยกันตามๆกันไปนะ รวมถึงบอสนุย่านุที่เป็นแรง support สำคัญมากๆเลย ช่วยกันผลักดันโดยเจ้าตัวนกพงศกรเนี่ยก็ไม่เคยโอ้อวดว่าตัวเองร่ำรวยมาจากไหนแถมติดดินแล้วยังบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่รวย ผมไม่รวยยังไงก็ไม่รวยนะครับ เจ้าตัวเองก็ยังติดดินนะฮะแต่ดูสิบ้านคฤหาสน์ใหญ่โตขนาดนี้ จะเอาจากไหนมาเก็บนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดแล้วนะฮะ ก็เอาจากท่านผู้ชมเนี่ยแหละแฟนคลับเนี่ยแหละคือแรง support อย่างดีมากๆ ที่เข้ามา support ดูแลซึ่งกันและกัน นกเขาก็ให้ความสุข ให้ความบันเทิง ให้ความ entertain กับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ support ในเรื่องของเงิน เรื่องของมาลัยน้ำใจนะครับ สิ่งเหล่านี้เขาก็จะเอาไปเก็บหอมรอมริบไว้นะแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปสร้างบ้านให้กับองค์กรแล้วในบ้านก็จะมีคนในองค์กรเนี่ยนอนพักด้วยเนาะเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเลยทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจริงๆนะนกพงศกรนะแอดดิวก็ขอให้นกเนี่ยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานขอให้เฮงๆปังๆนะครับขอให้ประสบความสำเร็จครับนะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ